ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมา ชมวัดชมบรรยากาศอยู่บนเขานะครับเนาะกับวัดเพวุนซีครับวัดหมองเก่าครับตอนนี้ประตูวัดปิดเนาะครับเนาะ บ่ให้คนเข้าไปครับช่วงโควิด ก็บ่มีคนหลายครับวันนี้ครับก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็น ศาลพระพรหมสีหนาเนาะครับเนาะ นะคะกับผมจะแวะมา ไหว้เพิ่นนะครับเนาะนะครับนี่จากกล้องอยู่คนหนึ่งครับผม สำหรับวิวตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ แสงยามแลงนะครับเนาะ แสงดวงอาทิตย์ตกตอนแรงครับมื้อนี้มากับ ลูกชายใหญ่ครับผมจะมาเบิ่งบรรยากาศ นะครับแดด จ้าเลยครับตอนนี้ ด้านล่างนะครับเนาะด้านล่างเขาจะไม่ลงไปไหมครับ เขาจะปิดประตู ช่วงโควิดว่าบ่ให้คนลงไปเที่ยวครับผม นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวิวมื้อนี้ นะครับสภาพวิว ตอนนี้เพิ่นเป็นปิดประตูไว้นะครับเนาะบ่ให้คนลงไป ถ้าสังเกตเบิ่งก็มีหอยแง้มๆแสดงว่ามีคนแอบเข้าไปอยู่ครับ ถ้าเดี๋ยวผมมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้เนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นแบบใด สำหรับวิวตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับบ่ได้ลงไปก็จะเก็บภาพมุมข้างบนนี่แหละครับ ค่อยๆเก็บไปมื้อนี้อาจจะ โชคดีอาจจะได้ฟ้าระเบิดครับผม ในบรรยากาศด้านล่างเนาะครับเนาะ ปิดประตูไว้หมดเลยครับประตูทั้ง ศาลาข้างล่างก็ปิดอยู่นะครับไม่ให้คนย่างเขาครับผม เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งรอบข้างอีกนะครับ ไปครับย่างไปนำกันครับผม เป็นศาลานะครับเนาะ ทักทาย <laughs> 你好，他们下面不让个人家下去哦，嗯，好可惜啊。 <laughs> นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศฟ้าครับบรรยากาศงามครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกรอบทางหนึ่งนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ผมมาถ่ายประจำครับผม มาถ่ายตลอดเลยครับมุมนี้ นี่ครับเขาจะเฮ็ดแนว ปิดประตูกันไว้ครับ ว่าห้ามให้คนลงครับผมโอ้เสียดายครับมื้อนี้ว่าจะขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศถ่ายรูปงามๆว่าจะเอาไปฝากว่าซั่นครับ แต่ว่าก็ จังใดก็ขอกำลังใจแน่นะครับเนาะจังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ ก็ คิดว่าว่าขึ้นมาจะได้ ถ่ายรูปงามๆกลับไปฝากครับมื้อนี้ก็ถือว่าดวงอาทิตย์ จ้าครับฟ้าเมฆข้างบนก็มีน่าจะมี ฟ้าระเบิดครับผมก็ลงไปบ่ได้ครับ ฉากหน้าบ่มีแล้วครับแต่ผมจะ เก็บภาพเรื่อยๆนะครับเนาะ ยังไงก็มารอรับชมไปนำกันครับผม นะครับบรรยากาศ จะมีตากล้องนะครับ ผมสิถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนะ บรรยากาศวิวครับบรรยากาศงามครับดวงอาทิตย์ ฟ้า เด็กกระเบิดนะครับ ถอยหลัง ปึ๊บนี่ครับเอาไปเป็นฉากหน้าปึ๊บปึ้ง โอ้บรรยากาศงามครับผม โอ้ ศาลา แดดกำลังจ้านะครับ นะครับบรรยากาศครับผม เดี๋ยวมันจะถ่ายมุมนี้ เราไปฝากครับ ดวงอาทิตย์ก็ จ้าเลยครับ นะครับบรรยากาศ โอเค นะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผม เก็บภาพ บรรยากาศเดี๋ยวจะลงภาพให้เบิ่งท้ายคลิปนะครับเนาะ แต่มีคนมาหลายครับก็จะก็มีมองให้คนนั่ง พักผ่อนนะครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้สภาพแสงก็ จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็จะมี เมฆ ฟ้าระเบิดครับผม ผมสิย่างมาเบิ่งมุมทางนี้นะครับเนาะ ก็วิวสวยอยู่ครับมื้อนี้ครับเสียดายแต่ว่าลงไปข้างล่างบ่ได้ครับผม ก็สิมีได้เก็บภาพ เป็นบาง มุมบางนั่นนะครับผม ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม บรรยากาศวิวดีๆครับ นี่นะครับเนาะ ถือว่างามครับผม นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศฟ้าระเบิด นะครับ โอเค นะครับ ภาพก็จะอยู่ประมาณนี้ครับวิวมานี่ ครับผมสำหรับวัดนี่ก็ มุมด้านหลังนี่ก็สวยงามอยู่ครับ นะครับ ถ่ายรูปนั้นนะครับนะ นะครับ ถ่ายรูปกันครับฟ้ากำลัง งามครับเมฆกำลังระเบิดครับผมฟ้ากำลังระเบิด นะครับนะ ถ้ารูปที่ถ่ายในมื้อนี้ก็บ่ทันได้ลงนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งภาพถ่ายคลิปนะครับเนาะ นะครับ ฟ้ามุมนี้ก็งามครับผม จังใดก็ฝาก ติดตามรับชมนะครับเนาะ ท่านไหนเป็น ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ ฟ้า เริ่มมืดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ดวงอาทิตย์ก็ตกฟ้าทางนี้ก็ยังงามอยู่ครับผมก็จะมี เสาไฟครับผมบรรยากาศก็ ร่มรื่นเย็นสบายครับผม ดวงอาทิตย์ก็ตกดินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศาลา ให้คนพักนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น โรงเรือนครับก็คือว่า หม่องเฮ็ดไอ้ กับข้าวแจกให้คนที่เขาเขาเจ้าเข้ามาเฮ็ดบุญในวัดนะครับเนาะให้คนกิน ถ้าประตูวัดเขาเจ้าปิดแล้วครับฟังทางนั้น ประตูวัดปิดครับ ยุคโควิดเขาเจ้าบ่ให้เปิดครับ นี่ครับฟ้าตอนนี้ก็กำลังงามครับผม เดี๋ยวจังใดก็มารอรับชมผลงานนำกันเนาะครับเนาะ เราขอตัวไปเก็บภาพจุดเบิดกันครับ บรรยากาศ ฟ้างามครับผมฟ้าระเบิดครับฟ้ากำลังแดงครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานนำกันครับ ครับผมสำหรับท้องฟ้าตอนนี้นะครับเนาะ ฟ้ากำลังระเบิดงามเลยครับ เป็นวิวจอดรถนะครับเนาะ ใช้แสงเดี๋ยวครับวันนี้กล้องมีปัญหานิดหน่อยครับผม ผมไม่รู้ว่าจะเก็บภาพได้ดีขนาดไหนนะครับเนาะเบื้องรายละเอียดบ่ได้ครับผม จังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับผม ถือว่าฟ้าก็งามครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถก็จะมืดแน่แล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเก็บของก็จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมารอชม ภาพถ่ายหลังคลิปนะครับ ครับผม